เพื่อนๆสวัสดีครับร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN ครับนี่โลโก้ร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN นะครับใครซื้อปืนจากร้านเราไปได้สติกเกอร์ก็บีบีกันยิงลูกแก้วลูกเหล็กครับเพื่อนๆบีบีกันยิงลูกแก้วลูกเหล็กอะไรคือบีบีกันยิงลูกแก้วลูกเหล็กก่อนนี่อันนี้ก็คือกระสุนของเขาอันนี้เป็นลูกแก้วนะครับผมอันนี้เป็นลูกเหล็กนะครับขนาด หกมิลลิเมตร นะครับผมก็เอาไปยิงลูกแก้วลูกเหล็กกันเท่ๆหล่อๆนะครับประมาณนั้นนะครับวัยรุ่นเขายิงกันนะครับอันนี้จอห์นวิกภาคสี่นั้นเพื่อนนะนี่จอห์นวิกภาคสี่อ่าโอเคนะครับผมอันนี้เป็นก๊อกสิบเจ็ดนะครับก๊อกสิบเจ็ดแต่งเต็มไฟฉายนะครับตูดแม็กมันก็คือตัวนี้แหละเอามาแต่งนะครับผมก็ถามว่าซื้อไปแล้วเนี่ยเพื่อนแรงไหมก็แรงนะครับยิงนกตกปลาได้สบายนะครับยิงขวดยิงแก้วยิงอะไรก็ยิงไปเถอะอย่าไปยิงกระจกรถชาวบ้านเขาแค่นั้นเองนะครับบีบีกันร้าน HUDCHEW AIRSOFT GUN ไปแล้วนะเพื่อนเจอกันบ๊ายบาย